เจ้าท่ากระบี่ออกมาเตือนเรือทุกประเภทให้ใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งหลังจากที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงนะครับ ไปจนถึงวันที่ 3 มิถุนายนนี้ครับ เรือประมงพาณิชย์ขนาดเล็กกว่า 20 ลำยังคงจอดเทียบท่าอยู่ที่ท่าเรือประมงตำบลสายไทยอำเภอเมืองกระบี่ครับ แล้วก็ต้องหยุดออกทำประมงชั่วคราว หลังทะเลเกิดคลื่นลมแรงต่อเนื่อง แล้วก็การออกไปในทะเลเนี่ยก็จะมีอันตรายนะครับ แล้วก็มีการห้ามออกไปไกลนอกเขตห่วงห้าม เนื่องจากอยู่ในช่วงของการปิดอ่าวฤดูปลาวางไข่ แล้วก็เลี้ยงตัวอ่อนทะเลฝั่งอันดามันจนถึง 30 มิถุนายนนี้ด้วย ขณะที่เรือหางยาวนำเที่ยวบริเวณหาดอ่าวนางตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ก็มีการนำเรือมาจอดหลบคลื่นลมแรงภายในอ่าวคลองสน หลังที่ทำการอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีครับมีการหยุดออกให้บริการนักท่องเที่ยวชั่วคราวเนื่องจากคลื่นลมแรงครับ ด้านเจ้าท่าภูมิภาคสาขากระบี่ได้ออกประกาศแจ้งเตือนเรือทุกประเภท เรือโดยสารประจำทางให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง เตรียมความพร้อมอุปกรณ์ช่วยชีวิต เสื้อชูชีพประจำเรือ พร้อมใช้งานเรือประมงพื้นบ้านเรือนำเที่ยวขนาดเล็กก็ ควรงดออกฝั่งในระยะนี้ เนื่องจากคลื่นลมแรงนะครับจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงไปจนถึงวันที่ 3 มิถุนายนนี้ครับ